เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยู่กันใน Dead by daylight กับฆาตกรที่มีชื่อว่าซาดาโกะนะครับเป็นผีบ่อน้ำนะคุณผู้ชมของทางญี่ปุ่นเขานะครับ โอเคเปิดมาเราหาคนก่อนเลย ผีตัวนี้เนี่ยวาร์ปได้นะคุณผู้ชม คือมันจะวาร์ปผ่านทีวีนะครับ โอเคเฮ้ยมีคนแกะโทเทมว่ะ นี่ไง ฉีกไปไกลเลยอะ ไม่อยากจะตามเลยนะครับ เขาโอเคทีวีเปิดแล้ว <laughs> ยังคงฉีกอยู่นะ เอาไปหนึ่งแผลก่อนพ่อหนุ่มชุดเสือ ฉีกเข้าโอ้โหแล้วฉีกเข้าพุ่มไม้ผมมองไม่เห็นแน่ ไปเล้าหมูวะ สวัสดีเพื่อนโอ้อยู่ครบสาม อยู่ครบสาม ต้องหนึ่งแผลนะบัตรลัดหนึ่ง อือ ต้องมีคนไปซ้ำนะครับ ต้องมีคนไปซ้ำเครื่องแน่เพราะว่าเครื่องมันจะเสร็จนี่ไง โอกาสได้แฝแผลฟรีโอ้ยแฝเลยอึ๊บ หนึ่งที ตรงนี้ไม่รู้มีเบสเมนต์หรือเปล่านะครับแต่ตามก่อนแล้วกัน ตายยากอือหือสวยจะจัด ยัดไปเลยไหมล่ะ ไม้นะพี่ไม่กลัวหรอกยัดไปเลย <laughs> หน้าแหกมานักต่อนักแล้วบอกเลย เอาเสานี้ก็แล้วกัน ไปครับ วิ่งไปจัดการกับ เครื่องนี้ โอเค โอเคแจมโย มีคนช่วยแล้วเหรอ วาร์ปดิอย่างนี้วาร์ปเลย แห่ ฉีกไปนู่นนะครับมีคนคอยซับด้วย ใจเอ๋เพื่อน หนึ่งแผลก่อน เจ็บกันทั่วหน้านะคือด้านข้างเนี่ยมีเจ๊กอยู่นะครับ ตรงนู้นมีเพียบเลยบ้านเล็ก บ้านเล็ก คนนี้ไม่โดดหน้าต่างโอเคสวัสดีพ่อหนุ่มชุดเสือ บัตรลัดหนึ่งห่วงไม้เปล่า ไม่ห่วงไม้แต่ไม่โดดนะครับ สวัสดีครับ ผมว่ารอบนี้เขาเปย์แน่นอน อันแน่โอ้โหแม่งโดดจริงว่ะ แม่งโดดเลย <laughs> กล่าวว่าเขาจะไม่โดดนะน่ะอืม ล้มไปก่อนด้านหน้ามีคนครับ มี basement ปะผมเอาลงเบสถึงปะวะเนี่ย มานี่มานี่มานี่ เอาเสานี้เลยแล้วกัน เครื่องนู้นมีคนไป แฮ่เฮ้ยไม่มีคนเลยเหรอ แย่ละ ไปช่วยกันแล้วอ่ะ อ้าวแล้วผมหลงทิศ หลงทิศเฉย อยู่กันเลยอ๋ออยู่นี่ครับ วิ่งเป็นโอ้โหต่อตูดกันด้วยนะ วิ่งแบบต่อตูด มาเพื่อน จ้าเอ๋ เข้ามาแล้ว มาครับอืมเล้าหมูอีกแล้วอ่ะ เฮ้ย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 ใจเย็นก่อนไหมเพื่อน เฮ้ย ปั่นแบบเพลินๆ ปั่นเพลินเกินไปหรือเปล่า ปั่นเพลินเกินไปไหม จังหวะนี้เพลินเกินไปไหม ผมว่าต้องมีคนย้อนกลับมา ฝั่งนี้นี่ไง เอ้ย โดนทะลุหน้าต่างไปเลยนะ เอาอีกทีป่ะเอาอีกทีป่ะเจ๊ก สวัสดีครับ โอเคผมก็ ต้องจัดการเขาแล้วนะตรงเนี้ย อืมยัดอีกทีเป็นไรไปโหคนนี้โดน โดนผมยัดไม้ตรงนี้สองรอบอ่ะ โอเค ขยันบูนนะเอ้ยมีคน โอเคมีคนมาช่วยแล้ว ไม่มีดูท่าจะไม่มีอันนี้นะเนี่ยเอามีโปโลเฉย ยัดอีกทีหน่อยเป็นไง เอาเลยผม อือไล่มั่วเลยแล้วกันจังหวะนี้ ช่างมัน ตามรอยเลือดไป ผมจะโมลิ ผมตื่นเต้นมากที่จะได้โมลิ มา ลองดูสิว่า ได้เรื่องได้ราวหรือเอ้าชิบหายแล้วหลงทิศ <laughs> คือเขาก็หลงเหมือนกันอะ เอาละเพื่อนลายแรก อือจับยกคอครับโอ้โห เชด หัวใจไว้เรียบร้อยหนึ่งลาย <laughs> ได้โมลีแล้วชื่นใจนะครับ เครื่องเนี่ย อ่ะลองมาไปดูเครื่องนี้ดู เอ่อถ้าไม่งั้นก็น่าจะในบ้านใหญ่นะครับ นี่ไง อือ แต่เขาก็ปั่นไฟกันเร็วนะเนี่ย พยายามฉีกด้วยดูดิคนคนนี้ ไม่มีไม้ แต่รอบตรงนี้มีไม้ ล้มไม่ล้ม อุ้ยโอ้โหยัดไม่ได้นะ ผมเอาเลยไหม ฉีกแล้ว ฉีกแล้วแล้วเขาปิดทีวีหมดแล้วนะในบ้านใหญ่เนี่ยเรา ไปไม่ได้แล้วอะ มาดูเครื่องนี้ มีคนนะเนี่ย วิ่งเข้าบ้านใหญ่แล้ว จ้าเอ๋ โอ้โหนี่ก็สาวญี่ปุ่นเหมือนกัน นะเราก็สาวญี่ปุ่นโอ้ยไม่โดน <laughs> อะไรกันเนี่ยฮึบอีกทีหน่อยเป็นไงอีกทีหน่อยเป็นไง เข้าไม้ตรงนี้เปล่า ฉีกแมสหมูอีกแล้ว พาไปสิ เออ ก็พาไปเถอะ จะห่วงอะไรนักหนา โห โอเค ก็พับพับไปเถอะนะเพื่อนโอ้โห อีโก้เยอะ อ่ามีคนมาปั่นเครื่องด้วยดู ต่อหน้าต่อตา อ๋อผมก็กระทืบเลยแล้วกัน คานตามคานตาม มันเหลือเครื่องเดียวแล้วนะ คนนี้ฉีกเข้ามาเล่นจุดเดิมเหรอ โอ้โหคนนี้แม่งวิ่งคมเกิน ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้การละ <laughs> ไปดีกว่า คนนี้ไม่วิ่งคมนะ ฮึบ นี่ไงตรงนี้มีคนครับ ไม่รู้ลากเข้าไปปั่นในบ้านใหญ่หรือเปล่า ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลยอะ เราต้องเน้นคุมเครื่องนะตรงเนี้ยคุณผู้ชม นี่ไงตรงนี้มี จะเอ๋พ่อหนุ่มชุดลายเสือ โดดหน้าต่างปะวะ ไม่โดดนะแต่เลือกที่จะฉีกไปเลยนะครับ ไปไหนเราก็เจอกันอยู่ดีนะนี่ไม่โดดหน้าต่างด้วย คนมันมีอีโก้ไง ตายยากไปแล้วนะเห็นนะเห็นนะตายยากไปแล้วอ่ะ เห็นนะว่าตายยากไปแล้วนะเพื่อนฮะ โอเคตรงนี้มี ผมขอหนึ่งแผลอะ ถึงไหมสวย เขาไม่กล้าเข้ามาแน่นะครับ อ่ะยกจริงยกจริงไม่ติงนาง จังหวะนี้อะไรอุ้ย <laughs> จนได้ เอาจนได้อ่ะ คนนี้มันจุกเก่งนะมันจะลากเข้าตรงนู้นนะครับเราอย่าไป เราอย่าไป มีคนปั่นอยู่ พ่อหนุ่มชุดเสืออีกแล้วเหรอ ผมต้องเอาพ่อหนุ่มชุดเสือนี่แหละ จ้าเอ๋ ถึงปะเนี่ย มีตายยากเปล่าอือเอาละ มีหนึ่งคนอยู่ตรงนี้ โอเค คนนี้เขาพยายามที่จะช่วยเพื่อนนะ หลอกไปทีนึง ตายยาก สวยจะจัดต้องล้มไม้แล้วจังหวะนี้ คงไม่ล้ม สวย มาเปล่า รู้ว่ามี อุ้ยล้มผิดอ้าวชิบหายแล้วไงชิบหายแล้วเพื่อน มาตรงนี้แน่ ยังไง ไปเพื่อนดึงเลย ดึงเลยสิสวยสวย ไปโมริยา <laughs> จะโมริจะโมริ ไปครับ ไม่สนใจปี่ใจขุยอย่างนั้นนะตอนนี้นะครับ ผมจะโมริ มาเพื่อนเร็ว ตายยากสวย ฮึบ แทงหลังแน่เลยวะจังหวะนี้ไม่ มาแทงก็แทง แทงมาเพื่อน สวย สวยเลยนะ ไปดักหน้าครับดักหน้าคุณผู้ชม คือผมอยากโมลิไงเข้าใจปะ คืออยากโมลิไงอยากโมลิไง ไป ดวงตา โอ้โหแขนหัก เออพอดุมชุดเสือ เย็ด ตายแบบกระหน่ำ <laughs> ไปครับ ตรงนี้มีคน วิ่งออกไปแล้วนะวิ่งฉีกไปแล้ว เดี๋ยวผมกระทืบก่อน เนียนเหรอ ฉีกไปนู่นนะครับ คนนี้ฉีกไปไกลเลยนะครับไม่รู้ว่าเฟสอะไรแล้วด้วยเดี๋ยวเดี๋ยวลองดูนะ เล่นคนนี้ตามสุดเลยก็ได้นะครับ มีไม้ไหม ตรงนี้มีไม้ ยัด หน้าสั่นหน้าสะบัดไปเลย หมายถึงผมนะ ตายยากเปล่าตายยาก ตายยากแบบนี้สวย คนนี้ยังไม่ได้นะครับ เฮ้ยเหมือนได้ยินเสียง แขวนก่อนก็ได้นะครับถ้างั้น โอเคทีวีตู้นู้น ยังใช้ได้อยู่ โอ้โหไปช่วยกันแล้วคุณผู้ชม แสดงว่าเขาย้อนกลับไปดึงอะเนี่ย นี้โดนโมดีดิ เอาเลยนะเอาเลยนะเอาเลยแล้วกันนะ จังหวะนี้เอาเลยแล้วกันนะ ดูเพื่อนมาโดนโมลีเปล่า <laughs> ลายที่สาม โอ้โห เฉด ตาเริ่มแดงกล่ำ โอเคผมพอใจแล้วอะ สามคนก็ได้นะผมหาอีกคนนึงไม่เจอนะครับ เขาน่าจะเนียนตอนนี้เราก็หาหลุมแล้วกัน เฮ้ยเจอหลุมอ้าวผมเจอก่อน ผมเจอก่อน ไม่รู้ว่าเขามีเอ่อ กุญแจหรือเปล่าอ้าวประตูแบบนี้ก็เสร็จเราดิ ตอนนี้เรารอเช็คเลยนี่ไงมาละ เขาเห็นเราแล้ว มาเพื่อน จุกจน Entity ดูดตายเลยปะเอ้ยทีมตูดตาย อืมหนึ่งแผลก่อนนะเปิดแผลไว้ก่อน ฉีกมานี่แล้วเฮ้ยมีกุญแจปะเนี่ย โอเค มาเพื่อนไม้ตรงนี้น่าจะหมดแล้วนะเอายังมีอยู่ยังมีอยู่ ยังมีอยู่ตายยากปะเฮ้ยอืมสวย คนนี้เล่นดีนะคุณผู้ชม เฮ้ย งั้นเราเดินยัดเลยงั้นเราเดินยัดเลยจังหวะนี้จังหวะนี้เดินยัดเลยฮึบเอ้ยโอ้โห Entity ดูดตาย <laughs> คนนี้คือแบบศักดิ์ศรีจะจัดศักดิ์ศรีจะจัดไม่ยอมให้ตีล้มไม่ยอมให้ตีล้ม โอ้โห <laughs> โดน Entity แทงตูดตายนะครับ เฉด ศักดิ์ศรีมันค้ำคอนะคุณผู้ชม ปล่อยให้ฆาตกรตีล้มไม่ได้นะครับ เอาละครับคุณผู้ชมก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยเป็นไงกันบ้างครับถ้าเกิดว่าใครชอบเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้ทีนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe เนี่ยก็ฝากกดทีนะครับจะได้ไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆสำหรับวันนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับบาย